แล้วตามบทอีกถ้าเราเดินไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆไป หรือเปล่าไปได้แล้ว ใครอ่ะ ใครครับ อุ้ย มาทำความสะอาดให้นะยังจะ มึงทำอะไร กินเหล้ากินเบียร์ทุกที่เลยหรือไง ดูไว้นะครับชีวิตกินเหล้ากินเบียร์เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละ สกปรก ไปทั่วทุกคนทุกแห่ง เราก็ต้องมาเสียตังค่าถูบ้านถูพื้น เก็บบ้านเก็บพื้นอีก มาหรือยัง ขึ้นแล้ว แม่งเอ้ยกวาดตรงนี้แม่งอยู่ตรงนี้ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้โหเกินไปไอ้หนุ่ม ตัวใหญ่ขึ้นด้วย ห้องนอนห้องสุดท้ายยังวะ